น้ำชาหมักผลไม้นะคะ ก็ได้สองวันแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมือนวาสGardenนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการหมักคอมบูชาขั้นที่สองนะคะ ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มรสชาติของชาหมักนะคะ ให้อร่อยยิ่งขึ้นค่ะ
นี่นะคะคอมบูชาเราก็ได้เจ็ดวันแล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะ สีก็สวยนะคะ นี่ตัวก็เยอะมากเลยค่ะ เป็นวุ้นสกูบี้เราก็ใหญ่ขึ้น เป็นวุ้นสวยงามมากเลยค่ะ ได้เจ็ดวันแล้วนะคะ เราก็จะมาทำรอบสองกันนะคะ ขั้นแรกเราก็เทน้ำชาหมักของเรานะคะ ออกมานะคะ เดี๋ยวเราจะชิมกันด้วยค่ะ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ เทไว้แล้วก็เหลือ น้ำตั้งต้นไว้นะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีฟอง ฟองเนี่ยก็จะทำให้เกิดการซ่านะคะ นี่ค่ะ นะคะ เราก็เหลือไว้ เราก็จะมาชิมน้ำคอมบูชาของเรานะคะ นะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง อร่อย แต่ก็ยังไม่ซ่าเท่าไหร่นะคะ เราก็มาดูสกูบี้ของเรานะคะ โอ้ยังไม่ ยังเป็นชั้นๆ เป็นสองชั้นนะคะ นี่ ตัวยังไม่เป็นตัวดีนะคะ นี่ ตัวนี้ตัวใหม่ และอันนี้ก็เป็นตัวเก่าของเรานะคะ ที่เรา ใส่ไปตอนแรกนะคะ นี่ อืม อืม เป็นอย่างนี้นี่เอง ยังไม่หนาพอนะคะ ที่จะเป็นสกูบี้ตั้งต้นนะคะ ต้องเลี้ยงไปก่อนนะคะ เราก็จะทำ น้ำชาหมักเรารอบสองนะคะ แต่อันนี้เราอยากได้กลิ่นของผลไม้นะคะ วันนี้ก็เรามีสองผลไม้ที่เราจะมาลองทำกันนะคะ ก็เป็นลำไย แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ วิธีทำก็ไม่ยากอะไรละค่ะ ก็ เอาผลไม้เนี่ยใส่ลงไปในโหลนะคะ ตามที่เราชอบเลยค่ะ อันนี้จะเป็นลำไยนะคะ อยากได้กลิ่นหอมๆของลำไย แล้วก็ลำไยนี่ก็จะมีรสหวาน ก็ เราทำนะคะ ก็หมักไว้สองวันนะคะ แล้วก็ถ้าเราชอบให้มีความซ่าเยอะ เราก็หมักไว้หลายวัน แต่ส่วนมากสองวัน แล้วก็เข้าตู้เย็นเลยนะคะ ถ้าไม่เข้าตู้เย็น มันก็จะเปรี้ยวมากขึ้น แล้วก็ เทน้ำ น้ำชาหมักที่เราเอาออกมานะคะ ใส่ลงไป นี่ค่ะ แล้วก็ ปิดฝานะคะ ก็เก็บไว้ใน อุณหภูมิห้องนะคะ สองวัน ระหว่างเราปิดฝาเนี่ย วันหนึ่งเราต้องมาเปิดฝาหนึ่งครั้งนะคะ ไม่งั้นจะมีแก๊สทำให้ แก้วเงาเนี่ยแตกได้นะคะ นี่นะคะ สตรอเบอรี่เราก็ใส่ตู้เย็นไว้ ปอกล้างให้สะอาดนะคะ ใส่ลงไปเลย อยากจะได้สีสวยๆ สีแดงๆ เราก็เอาลูกสีแดงนะคะ สตรอเบอรี่นี่ก็จะมี เดี๋ยวเราจะดูนะคะว่ากลิ่นของสตรอเบอรี่นี่จะหอมยังไงนะคะ ใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำชาหมัก คอมบูชาลงไป ค่ะ แล้วก็ปิดฝานะคะ ปิดฝา ก็ต้องเปิดฝาคายทุกวันนะคะ อันนี้ก็เป็นชาหมักที่เราเหลือไว้นะคะ ก็มีสกูบี้ แล้วก็น้ำตั้งต้นเราเก็บไว้นะคะ แล้วก็เอาชาที่เราชงนะคะ แล้วก็ผสมน้ำตาลทราย เรียบร้อยนะคะ เทใส่ลงไปเลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องล้างโหลนะคะ เพราะโหลก็มีเชื้อยีสต์อยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ เทลงไปเลย ผ้าขาวบางปิดไว้นะคะ เพื่อไม่ให้แมลงรบกวน แล้วก็เก็บไว้อุณหภูมิห้องนะคะ เจ็ดวันนะคะ อย่างน้อยเจ็ดวัน เจ็ดวันถึงสิบถึงยี่สิบเอ็ดวันก็ได้นะคะ ถ้ามันนานมากก็จะเปรี้ยวนะคะ นี่ แล้วเราก็เขียนวันที่เก็บไว้ด้วย น้ำชาหมักผลไม้นะคะ ก็ได้สองวันแล้วนะคะ นะคะ สีสวยมากเลย ลำไยก็ออกเหลืองๆ ส่วนสตรอเบอรี่ก็ออกส้มๆนะคะ
ทีนี้นะคะเราก็จะได้เครื่องดื่มชาหมักคอมบูชานะคะ ที่มีรสผลไม้อร่อยๆนะคะ ที่มีจุลินทรีย์ไบโอโบติกนะคะ ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ที่ชนิดดีต่อร่างกาย ที่ร่างกายเนี่ยไม่สามารถสร้างขึ้นเองได้นะคะ ช่วยรักษาสมดุลแล้วก็ระบบทางเดินอาหาร แล้วก็ระบบขับถ่ายด้วยค่ะ ก็เป็นเครื่องดื่มที่น่าสนใจนะคะสำหรับคนรักสุขภาพ ใครๆนะคะที่เป็นสายสุขภาพนะคะ ยังไม่เคยมีโอกาสลองดื่มนะคะ ขอแนะนำให้ลองดื่มดูสักครั้งนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีสำหรับคุณค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ